จุฬาเฮิร์บจัดแคมเปญใหญ่เสิร์ฟผิวสวยท้าแสงแจกกันแดดแตงโม 3D Aura ฟรีกว่า 100 จุดทั่วไทย ตั้งแต่ 8 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคม 68 พร้อมลุ้นรับของรางวัลมากมายอาทิ iPhone 16 ทองคำ รถจักรยานยนต์ และรถยนต์รวมมูลค่ากว่า 1.5 ล้านบาท เพียงสแกน QR Code ที่ตู้แจกกันแดดหรือหลังซองสินค้าร่วมรายการ
ค่ะที่มาของแคมเปญนี้นะคะก็คือจุฬาเฮิร์บอะค่ะอยากสนับสนุนให้ทุกคนนะคะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์อย่างมั่นใจโดยมีผิวสวยท้าแดดค่ะแล้วก็พร้อมกับนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะกันแดดแตงโม 3D Aura ไปเป็น mobile station อยู่ในสถานที่เล่นน้ำสงกรานต์กว่า 100 จุดนะคะทั่วประเทศเพื่อทุกท่านนะคะได้ลองใช้กันแดดตัวใหม่ของเราตัวนี้นะคะเพื่อทุกคนนะคะสามารถแบบเล่นน้ำไม่ต้องกลัวว่าจะ โดนแดดไหมก็คือป้องกันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ป้องกันแดดอย่างมั่นใจค่ะทางนี้นะคะแคมเปญนี้ให้ทุกท่านนะนอกจากได้ทดลองใช้แล้วยังสามารถสแกน QR code หน้าตู้เพื่อลุ้นเข้าร่วมรางวัลชิงโชคแคมเปญใหญ่กว่า 1.5 ล้านบาทค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดตัวใหม่ล่าสุดของเรารบกวนพี่น็อตช่วยชูให้หน่อยค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นกันแดดแตงโม 3D Aura ค่ะเป็นสูตร SPF PA บวก PA 50บวก PA บวกบวกบวก4บวกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือมีสมบัติก็คือเป็น primer ช่วยทำให้ผิวนะคะเนียนนัวมีมิติกันน้ำกันเหงื่อทาแล้วปรับผิวใบหน้าพุ่งพร้อมมั่นใจรับแสงได้ตลอดทั้งวันค่ะ
อ๋อทาได้ทุกเพศทุกวัยนะครับก็
ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ
เมื่อเช้าก็ทามานะครับ
นี่
นะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้เหมาะกับผิวคนไทยแน่ๆนะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้คุณนัทบอกเนาะกันแดดหน้าพุ่งนะครับก็จะเป็นสโลแกนของตัวกันแดดตัวนี้นะครับกันน้ำกันเหงื่อนะครับแล้วก็ติดทนนะครับสู้แดดไปกับสงกรานต์นี้ได้แน่นอน
<laughs>
โอเคง่ายมากๆนะครับก็คือที่ตู้จะมี QR code ให้สามารถสแกนได้นะครับก็1ตู้คือ1สิทธิ์ต่อ1บุคคล1เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็อยากได้สิทธิ์เพิ่มก็ไปสแกนตู้อื่นๆได้เลยนะครับส่วนถ้าใครตามหาตู้ไม่เจอหรือไม่ได้ออกไปเล่นน้ำแต่ก็เป็นแฟนคลับกับจุฬาเฮิร์บอยู่แล้วนะครับก็ที่หลังซองจะมี QR code นะครับก็สามารถแกะ QR code ออกมาแล้วก็สแกนได้1ซองคือ1สิทธิ์นะครับถ้าเป็นแบบหลอดก็คือได้ถึง5สิทธิ์เลยนะครับยิ่งใช้มากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับเชื่อว่าแฟนคลับจุฬาเฮิร์บน่าจะถูกใจสิ่งนี้
โอ้จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณจุฬาเฮิร์บค่ะที่ ให้โอกาสเนาะได้ร่วมทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ Product แรกๆของจุฬาเฮิร์บเลยนะคะครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บเนี่ยเป็นที่แบบรู้จักกันแบบมานานมากแล้วทุกคนก็จะเรียกว่าพี่จุฬาเฮิร์บพี่จุฬาเฮิร์บเวลาที่ไปไหนทุกคนจะเรียกว่าพี่จุฬาเฮิร์บก็เลยบอกว่าโอเคตอนนี้ทุกคนรู้จักว่าเป็นพี่จุฬาเฮิร์บซึ่งเราก็มี Product ใหม่ๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะที่ตอบโจทย์เรียกว่าไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ให้สะดวกให้คล่องตัวให้ใช้งานได้แล้วก็มีคุณภาพที่ดีด้วยมีแบบหลอดแบบซองให้ได้เลือกนะคะแล้วก็ซึ่งตอนนี้เนี่ยในช่วงเทศกาลนี้บอกว่าดีใจมากเพราะว่าได้ร่วมแคมเปญนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนนี้จนถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะซึ่งก็จะมีแคมเปญที่มีตู้จุฬาเฮิร์บเนี่ยค่ะ100 จุดทั่วประเทศในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้เราได้กดแล้วก็ได้ลองนะคะครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยซึ่งแบบจะได้สวยและมั่นใจและเล่นน้ำได้อย่างมีความสุขด้วยนะคะก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองแหละบางที1หยด2หยดเนาะถ้าเกิดว่าไม่พอใจอยากเพิ่มเข้าร้านสะดวกซื้อหรือว่า beauty shop ทั่วประเทศนะคะก็สามารถลองได้เลยค่ะ
Beauty Shop
อ่าแต่
ก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับจุฬาเฮิร์บค่ะ
อ่า
รู้สึก happy มากค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกๆตัวเนี่ยผู้บริหารทุกคนเองก็ลองมากับตัวเองหมดแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะกว่าจะออกมาเป็น Product ให้เราได้จับกันเนี่ยค่ะเป็นหลักปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าในทุกๆ Product ที่ออกมาเนี่ยค่ะเขาคิดมาแล้วแหละว่าอะไรที่จะตอบโจทย์ สาวๆและหนุ่มๆที่จะใช้เนี่ยได้ดีมากที่สุดนะคะยิ่งช่วงนี้ร้อนมาก SPF เยอะๆเนี่ยก็จะช่วยเรามากๆในระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละก็ทำให้เราได้สวยมั่นใจออกแดดได้อย่างมีความสุขค่ะ
จุฬาเฮิร์บด้วยค่ะ
ค่ะก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะต้อนรับสู่เทศกาลสงกรานต์กันล่วงหน้าค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงเวลาตรงนี้แล้วก็ฝากจุฬาเฮิร์บโปรใหม่นี้นะคะ 3D Aura ค่ะซึ่งก็รับรองว่าทุกคนน่าจะ happy กันมากๆเลยก็ขอฝากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าการที่เราอะมีตั้งตู้กันแดด Mobile Station แจกทั่วประเทศนะคะก็คือเหมือนให้ทุกคนน่ะได้ลองใช้ฟรีเข้าถึงสิทธิ์ในการดูแลผิวหน้าไม่ว่าใครก็สามารถลองใช้ได้แล้วก็ปกป้องผิวได้ทุกครั้งที่ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะคุณน็อตอยากจะเสริมในเรื่องนี้ไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ออกแบบมาให้เหมาะกับเทศกาลสงกรานต์แล้วก็อากาศบ้านเราเนาะจริงๆบ้านเราเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยน่าจะเกือบๆทั้งปีนะครับหน้าหนาวน้อยมากๆนะครับก็ ถ้าวันนี้เราจะออกแดดก่อนออกแดดเนี่ยก็อยากให้คิดถึงกันแดดจุฬาเฮิร์บนะครับอย่างที่คุณนัทบอกไปเนาะสินค้าเราก็ราคาจับต้องได้นะครับก็มีราคาตั้งแต่49 59นะครับก็ถือว่า ซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็ใช้ได้นานมากๆนะครับ1ซองเนี่ยผมลองกันแล้วก็คือใช้ได้มากกว่า
เกือบเดือน
10ครั้งเลยทีเดียวนะครับก็สุดยอดมากๆกับ กันแดดตัวใหม่ที่ออกมานะครับก็ขอฝาก
ตัวนี้ค่ะ
กันแดด ตัวนี้ที่คุณแพนเค้กเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับของรางวัลนะครับก็จะมีรถSUV นะครับToyota Cross นะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ Honda Scoopy นะครับ5คันนะครับรถยนต์1คันนะครับมอเตอร์ไซค์5คันนะครับรวมถึง ทองคำ1สลึง14รางวัลนะครับแล้วก็
iPhone 16
iPhone 16 10 เครื่องนะครับรวมถึงบัตร
10 เครื่อง
แทนเงินสด
บัตรกำนัล
นะครับใน
ร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยอีก70รางวัล
เยอะจริงๆ
มูลค่าใบละ 1,000 บาท
ครับผม